สวัสดีพี่น้องชาว Summoners War ทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้มีสาระน่ารู้วงเล็บ Summoners War Sky Arena นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเรียนรู้กับ buff ต่างๆนะครับผม จะมี buff ฟ้า buff แดงนะครับ อย่างละ 17 อย่างเนาะ แล้วก็มี buff พิเศษนะครับ 5 อย่างนะครับผม โอเค มาดูการอธิบายอันแรกของมันนะครับผม monster 1ตัวนะครับ สามารถติดเอฟเฟกต์เสริมพลังหรือว่าเอฟเฟกต์ลดพลังได้มากสุดเนี่ย 10 อันนะครับ เอฟเฟกต์เดียวกันจะไม่มีทางใช้ซ้อนกันนะครับผม โดยเอฟเฟกต์ใหม่จะลบเอฟเฟกต์เก่าทิ้งไปนะครับ เอฟเฟกต์ที่โดนทีหลังจะคงอยู่นะครับผม ยกเว้นความเสียหายต่อเนื่องระเบิดและฟื้นฟูนะครับ จะติดซ้ำกันได้นะครับผม โอเค มาดูที่ buff ฟ้ากันเลยนะครับผม buff แรกนะครับ buff เพิ่ม ATK หรือว่าเพิ่มค่าโจมตีนะครับผม พลังโจมตีของเป้าหมายนะครับ จะเพิ่มขึ้น 50% นะครับผม คือจะเพิ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่งของ 100 นะครับ จะเอา 50% นี้ไปบวกกับพลังโจมตีของ monster นะครับผม โอเค อันนี้เพิ่ม speed นะครับ ความเร็วโจมตีของ monster เป้าหมายจะเพิ่มขึ้น 30% ถ้ามี buff นี้อยู่ แน่นอนว่าเป็น speed ต้นของ monster นะครับ ที่จะเพิ่มขึ้นนะ ไม่ใช่ speed จาก rune นะครับ เพิ่ม Defense 70% นะครับผม Defense 70% นะครับคุ้มกันหรือว่า buff ปีกนะครับผม อันนี้เอาไว้ต้านทานเอฟเฟกต์ลดพลังทั้งหมดนะครับ อันนี้สะท้อนความเสียหายนะครับ จะสะท้อนความเสียหาย 30% นะครับ จากความเสียหายที่ได้รับ และอัตราคีนะครับ 30% เพิ่มอัตราคีให้กับ monster เรานะครับ 30% เนาะอันนี้ฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูจะฟื้นฟู HP นะครับ เป้าหมาย 15% ทุก turn นะครับ เอฟเฟกต์เกราะนะครับผม จะดูดซับความเสียหายนะครับ ตามค่าที่กำหนดนะครับ โต้กลับนะครับ เมื่อเป้าหมายถูกโจมตีนะครับ สวนกลับเพื่อทำความเสียหาย 75% จากพลังโจมตีของตัวเองนะครับอันนี้นับ rune ด้วยนะ 75% เป้าหมายที่เป็นอมตะจะไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ไม่รับความเสียหายใดๆนะครับผม อันนี้คือ buff อมตะเนาะ buff กันคีนะครับผม อัตราคีจะลดลง 50% นะครับ ถือว่า ใช้ได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่า ใช้กับพวกที่ตีไม่ติดคีไม่ได้นะครับ พวกที่ตีไม่ติดคีนี่คือก็ยังตีเข้าแบบแรงๆเหมือนเดิมเนาะ อย่างเช่นโอนิเนี่ยฟันชงเชงชงเชงนะครับ ทนทานนะครับ ไม่ว่าจะได้รับความเสียหายแค่ไหนนะครับ HP เนี่ย จะหมดหรือว่า จะแบบว่าจะไม่ ต่ำกว่า1นะครับผม โอเค ป้องกันนะครับ อันนี้อยู่ในบีดมองน้ำนะครับผม ถ้าใครยังไม่รู้เนาะ ผู้ใช้ skill จะได้รับความเสียหาย 50% แทนพรรคพวกนะครับ เป้าหมายที่ถูกโจมตี โดยเป้าหมายที่ได้รับ การโจมตีเนี่ย ความเสียหายจะเป็น0นะครับ และเจ้าตัวเนี่ยจะโต้กลับนะครับผม ตัวที่กลาง buff นี้นะครับ จะโต้กลับนะครับ อันนี้ก็คือเกราะนะครับ ได้มาจาก rune นะครับผม สร้างเกราะ rune ให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับ เพื่อดูดซับความเสียหาย 15% ของ HP Monster ตัวที่ติดตั้งนะครับ เกราะ2อันนะครับผม เกราะจะดูดซับความเสียหายนะครับ เพิ่มขึ้น เมื่อติดตั้งมากกว่า2เซตนะครับ เอ้ย มากกว่า1เซตนะฮะ ก็2เซตขึ้นไปมันก็จะดูดความเสียหายได้มากขึ้นนะครับ ป้องกันวิญญาณนะครับ เมื่อเป้าหมายตายเนี่ย เป้าหมายจะคืนชีพมาด้วย HP 30% นะครับผม อันนี้คมคู จะเจออยู่ใน พาราดินไฟเนาะ จะเจออยู่ในพาราดินไฟนะครับ หากศัตรูนะครับ ที่เลือกจะโจมตี จะโจมตีไปยังเป้าหมายที่มี เอฟเฟกต์นี้อย่างแน่นอนนะครับผม skill โจมตีเป้าหมาย เดี่ยวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น skill แบบ ศาสตร์หมู่แบบเนี้ยไอตัวเนี้ยมันก็ไม่มีผลนะครับผม แต่ว่าความเสียหายที่จะได้รับเนี่ย จะ ได้รับความเสียหายน้อยลง 15% นะครับ โอเค อันนี้คือดูดเลือดนะครับ เป็น buff ที่ได้มาจากหลอดแวมนะครับธาตุมืดเนาะ เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะฟื้นฟู HP นะครับ 20% ของปริมาณความเสียหายที่ทำได้นะครับ <coughs> มันก็ขึ้นอยู่กับ monster ด้วยนะครับ ว่า ตัวไหน damage แรงมันก็จะ ตีแรงเนาะ แล้วก็จะได้ดูดเลือดแรงด้วย มาดู buff ลดพลังนะครับผม หรือว่า debuff หรือว่า buff แดงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับ buff ฟ้าเลยนะครับผม ใส่ได้ไม่เกิน 10 buff นะครับ มาดูกันที่มึนงงนะครับ จะทำให้เป้าหมายมึนงงและไม่สามารถโจมตีได้นะครับ แช่แข็งนะครับ เป้าหมายจะถูกแช่แข็ง และไม่สามารถโจมตีได้เช่นกันนะครับ ลด defense นะครับผม ลดพลังป้องกันของเป้าหมายลงนะครับ 70% เนาะ ถือว่าลดเยอะมากนะครับ ลดเยอะจริงๆนะฮะ อันนี้ก็หักพลังโจมตีของเป้าหมายเหมือนกันครับ 50% เนาะ ถือว่าลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทำให้โจมตีเบาลงมากๆนะครับ ความเสียหายต่อเนื่องนะครับ เป้าหมายที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องเนี่ย จะเท่ากับ 5% ของ HP สูงสุดนะครับ ต่อ turn ไม่สนพลังป้องกันด้วยนะครับผม ไม่สนพลังป้องกัน หมายความว่าไม่สน defense นะครับ ของ monster ตัวนั้น ไม่ว่าจะ defense บวก 1,000 หรือว่าบวก 10,000 อะไรเงี้ย damage นี้นะครับ ก็จะเข้า HP แบบเต็มๆนะครับ เน้นๆเลยนะ 5% ของ HP สูงสุดนะครับ อันนี้คือลด speed นะครับ ลด speed เป้าหมายลง 30% นะครับผม ทำให้ช้าลงมากครับ เป้าหมายหลับนะครับ ได้ยินว่าเปลี่ยนมาใหม่เนาะ เป้าหมายหลับจะทำให้หลับนะครับ และไม่สามารถโจมตีได้ เป้าหมายที่หลับจะตื่นขึ้นเมื่อโดนถูกโจมตีนะครับ หรือได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ การโจมตีจะไม่มีวันฉลับเมื่อถูกโจมตีนะครับผม นั่นก็คือต่อให้คุณติด buff ฉลับนะครับ เวลาคุณโจมตีใส่เป้าหมายที่หลับนะครับ คุณก็จะไม่มีวันฉลับแน่นอนครับผม เปลี่ยนมาใหม่ดีมากๆนะครับ เอาไว้เสยหน้าใช้มอนธาตุไฟเสยมอนธาตุน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม สุดยอดเลยนะฮะ โอเค เพิ่มโอกาสโจมตีฉลับนะครับ โอกาสโจมตีฉลับจะเพิ่มขึ้น 50% การโจมตีฉลับจะลดความเสียหายลงนะครับ 30% และหากผู้ที่โดนโจมตีฉลับ หากผู้ที่โจมตีนะครับ ได้เปรียบเชิงธาตุ ความเสียหายจะลดลงอีก 16% นะครับ รวมแล้วเป็น 46% นะครับ ที่จะได้รับความเสียหายเนาะ ถ้าหากว่าเป็นเป้าหมายที่ได้เปรียบเชิงธาตุนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ได้เปรียบเชิงธาตุก็อาจจะเหลือแค่ 30% เนาะ อันนี้คือฟื้นฟูตัวไม่ได้ครับ ฟื้นฟู HP ไม่ได้ แค่นั้นแหละ นี่ครับ buff ระเบิดนะครับ เมื่อ turn ที่เหลืออยู่กลายเป็นศูนย์นะครับ จะระเบิดสร้างความเสียหายนะครับ โดยไม่สนพลังป้องกัน และทำให้มึนงง1 turn นะครับ พลังโจมตีของผู้ร่าย skill จะส่งผลต่อปริมาณความเสียหาย ส่วนโอกาสมึนงงขึ้นอยู่กับความแม่นยำเอฟเฟกต์นะครับของ monster ผู้ร่ายนะครับ และความต้านทานของเอฟเฟกต์ของเป้าหมายนะครับผม ความต้านทานเอฟเฟกต์ของเป้าหมายนะครับ <coughs> ยั่วยุนะครับ เป้าหมายจะโจมตี monster ที่ทำการยั่วยุโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ อันนี้คือเราไม่สามารถบังคับได้นะครับ แตกต่างจากข่มขู่ของ buff ฟ้านะครับ ที่เราสามารถเลือกใช้ skill ได้ แต่อันนี้นะครับ เลือกใช้ skill ไม่ได้นะครับ มันจะตีให้เองเลยนะครับผม <coughs> แล้วก็ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับ จะไม่สามารถ เอ้ย ไม่ใช่ปลดเลย ล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับผม จะไม่สามารถได้รับเอฟเฟกต์เสริมพลังใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่า ถ้าล้างมันก็ล้างออกได้ครับ ใบ้นะครับ การทำให้ใบ้นะครับ skill ที่มี cooldown จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่นับ skill ติดตัวนะครับผม <coughs> ตาประทับนะครับ จะทำให้ความเสียหายที่เป้าหมาย เพิ่มขึ้นนะครับ 25% เนาะ ถ้าเป้าหมายตัวไหนมีตาประทับนะครับ damage ที่ได้รับนะครับ จะได้ รับความเสียหายนะครับ เพิ่มขึ้น 25% นะครับผม ถือว่าแรงนะ อันนี้นะครับ ทำให้ skill ติดตัวไม่ทำงานนะครับ เหม่อลอยนะครับผม บล็อกการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับผม เมื่อเอฟเฟกต์นี้ทำงานอยู่จะไม่สามารถปลดเอฟเฟกต์นี้ออกได้นะครับ จะไม่สามารถปลดเอฟเฟกต์ลดพลังออกได้ หากใช้ skill ปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะถูกปลดออกก่อนนะครับ จากนั้นจะเอฟเฟกต์ลดพลัง ตัวอื่นออกได้ภายในภายหลังนะครับ หมายความว่าถ้าใช้ skill ล้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะออกก่อนนะครับผม สมมุติว่าใช้เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวเอฟเฟกต์ ล็อกการปลดพลังนะครับ เอ้ย การปลดเอฟเฟกต์ลดพลัง กับเจ้าปีกแดงนี้นะครับผม เวลาอาร์คนะครับ ใช้ skill ล้างนะครับผม skill 3เนาะ skill 3มันจะล้างเจ้าเอฟเฟกต์ ลดพลังออกก่อนนะครับ นั่นก็คือเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับผม มันจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ และถ้ามีตัวนี้อยู่นะครับ buff ฟ้านะครับ จะไม่สามารถ ติดได้นะครับผม จะไม่สามารถรับเอฟเฟกต์ buff ฟ้าได้นะครับ ถือว่า เป็นอีก buff ที่ค่อนข้าง น่ากลัวนะครับสำหรับคนที่กลัวสาย ACC นะครับผม อันนี้นะ กำลาบนะครับ คือมันเป็นเอฟเฟกต์มาใหม่นะครับ จากองค์เมียวจินะ แต่ว่าองค์เมียวจิก็มานานแล้วนะครับผม เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ฮะ <coughs> หากเป้าหมายใช้ skill ที่มีเวลา cooldown นะครับ จะถูกลด HP ลง 50% ของ Max HP นะครับผม ต่อให้คุณนั้นมี HP เยอะเพียงใดนะครับ บวกหลัง 2-3 หมื่น ใช้ skill ที่มีรี cooldown นะครับ HP ของคุณก็จะเหลืออยู่ครึ่งหลอดทันที ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ เวลา cooldown สูงสุดของ skill จะเพิ่มขึ้นเป็น 3 turn ครับผม สมมติว่า skill heal นะครับ มีอยู่ 2 turn นะครับผม พอใช้ปุ๊บ skill cooldown ปกติมันจะเหลืออยู่ 2 ไม่ก็ 1 ใช่ไหมครับ แต่นี่ครับจะเพิ่มไปเป็น 5 turn เลยนะครับผม มันจะบวกเข้าไปอีก 3 turn นะครับ ถือว่าน่ากลัวมากเลยสำหรับ skill กำลาบนี้นะครับผม การกำลาบจะหายไปนะครับ เมื่อเอฟเฟกต์นี้ทำงานนะครับผม เมื่อคุณใช้ skill นะครับ skill ไอกำลาบมันจะหายไปนะครับผม ต่อที่เอฟเฟกต์พิเศษนะครับ เอฟเฟกต์พิเศษ อันนี้เป็นของโอดินนะครับผมความรู้เนาะ สามารถสะสมความรู้ได้ทั้งหมด 5 อันนะครับ สูงสุด และต้องใช้ความรู้นะครับ เมื่อใช้ความรู้นั้นเมื่อใช้ skill นะครับผม เฉพาะพวกโอดินเท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับ ไม่สามารถนะครับควบคุมตัวเองได้ภายในสถานะนี้นะครับ และจะตายเมื่อเอฟเฟกต์สิ้นสุดลง อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะเป็นของอันนี้น่าจะเป็นของพวกโฮมุนคูดนะครับผม จะได้รับความเสียหายทีละ 25% ของ HP สูงสุดในแต่ละ turn และไม่สามารถฟื้นฟู HP ได้นะครับ โดยเป้าหมายที่ตายด้วยคำสาปนี้จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ และเอฟเฟกต์นี้นะครับ จะไม่สามารถถอดออกได้ด้วย อันนี้อยู่ในองค์เมียวจิธาตุไหนนะ ธาตุมืดไหม พวกองค์เมียวจิมันชอบมี skill พิเศษมาด้วยเนาะบางตัวนะครับ อันนี้หินวิญญาณของนานะน้ำแน่นอนนะครับ เมื่อพรรคพวกตายจะใช้หินวิญญาณ1ก้อน เพื่อคืนชีพพรรคพวกนะครับ ขึ้นมาพร้อมกับ HP 25% ถือว่าต่ำมากตอนนี้ ฟื้นขึ้นมาก็ตายนะครับผม บ้าระห่ำเนาะ อันนี้เป็นของ <coughs> พวกราชาคนเถื่อนนะครับ เมื่ออยู่ในสภาวะนะครับระห่ำเนาะ HP สูงสุดจะลดลง 30% และความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูจะเพิ่มขึ้น 100% นะครับ ความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 20% และจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 10% ของความเสียหายที่ทำได้ คือว่า buff นี้ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับสำหรับราชาคนเถื่อนแต่ละธาตุเลยนะครับผม โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะกับพวก buff นะครับผมต่างๆ นานาเนาะมี buff เอฟเฟกต์เสริมพลัง buff ลดพลัง แล้วก็ buff พิเศษนะครับ buff เอฟเฟกต์เสริมพลังเนี่ยมีทั้งหมด 17 buff เนาะแล้วก็ debuff นะครับก็มีทั้งหมด 17 buff แล้วก็ buff พิเศษนะครับมีทั้งหมด 5 buff นะครับผม รวมแล้วก็มีประมาณ 39 buff นะครับผมในเกมนี้เนาะหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแต่หากไม่ชอบนะครับผมก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับว่า ทำแบบนี้แล้วก็ทำอย่างนั้นนะครับผม โอเค บ๊ายบายจ้า